จอย ทีเค สิบเอ็ด ปีแห่งอิสรภาพ เปิดชีวิตในเรือนจำ อย่าชวนทำอะไรให้กลับไปที่เดิม ออกมาแชร์ประสบการณ์ที่ไม่ขอกลับไปสัมผัสอีกสำหรับจอย กรภัสสร รัตนเมธานนท์ หรือจอย ทีเค นักร้องวง ไทรอัมพ์ คิงดอม กับการใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ จนวันนี้ได้รับอิสรภาพมากว่า สิบเอ็ด ปีแล้ว โดยจอย ทีเค เผยว่าคนที่เป็นอิสระมากๆ ไม่เคยอยู่ในกรอบในกฎอะไร จะเป็นคนที่ปรับตัวยากที่สุด สิ่งที่มันเกิดมันคือผลของการกระทำที่แม้จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เรื่องที่ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้เสมอกับคนทุกแบบ เพราะกับดักแห่งวัยยุคสมัยมันมีตลอดเวลา คนมีความโลภ ความรัก ความอยาก ความสนุก ถึงเวลาจะโทษใครก็โทษใครไม่ลง กว่าที่ใครสักคนจะคิดได้ล้วนต้องใช้เวลาของตัวเอง การใช้ชีวิตแบบไม่มีจุดหมายปลายทางในสถานการณ์นั้น สักวันจะตกผลึกได้เอง ระหว่างทางหาหนังสืออ่านสักเล่ม และจะค้นพบว่ามิตรแท้คือใจเรา กับหนังสือดีๆสักเล่ม จากนั้นจอย ทีเค ยังได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า ขอบคุณหนังสือทุกเล่มที่ทำให้กาลครั้งนั้นมันผ่านมาได้ วันนี้มีเรื่องเข้ามาในหัวเลยอยากเขียนขึ้นมาเฉยๆ ตอนนั้นอ่าน เกณฑ์เจ้าหนูสู้ชีวิต สนุกมาก ร้องไห้ รหัสลับดาวินชี ตื่นเต้นระทึกใจสุด พระคัมภีร์ไบเบิลก็สนุก ทำให้มีแนวทางบางมุมในการดำเนินชีวิต และอื่นๆอีกหลายเล่ม หนังสือทุกเล่มคือสนุก มีทั้งหัวเราะและร้องไห้ด้วยกัน จริงๆ เรื่องพวกนี้มันผ่านมานาน และต้องการ move on แล้ว จนกระทั่งมีบางอย่างมาแตะให้ต้องระบายใจออกมา ถ้าข้อความนี้ไปรบกวนใครต้องขออภัยและ unfollow กันได้เลยนะ ใครไม่เก็ตข้ามได้เลย ขอระบาย แป๊บเดียว เดี๋ยวหาย จอยเขียนเอง สิบเอ็ด ปีแห่งอิสรภาพ ใครก็อย่าชวนทำอะไรให้กลับไปที่เดิม